พระธรรมพร้อมพร้อมพระสงฆ์พร้อมพร้อมกัน
โยโย่
ขอให้มาร่วมกลุ่มบังเหตุโลกา ยาสิมีไข้สังแลนกลุ่มมาไก่ สัพพะภัยไก่เสี่ยงอันตรายไก่ห่างโค้ยพยานหายหนีให้ห่างไก่ ขั้นมองใดมันของคัดกันมันบ่ฟ้อง ขอให้มาช่วยป้องสู้ขายเรียนไหล ขอให้ความคิดของพวกผู้ขาได้เร็วไว้ใสซอง เป็นปัญญาของน้องให้คนย่องซาลือเด้อ โอ้คือสั่นเลย พี่น้องเอ้ยทำทานขั้นประปรารถนาตั้งเสียวหยังเป็นที่เพิง มีแต่ปรารถนาบุญบ่มาสั่งไว้ไปได้ละทำใด พี่น้องเอ้ยผู้มื้อนี้โลกลุ่มใต้ใจมนุษย์ฉุนหัน คนบ่ฟังความกันต่างกระดันที่ต้นกรรม ศีลและธรรมมันเศร้าใส่ถือกันไปทั้งเพียงปากว่า ปฏิบัติก็บ่ได้ใจนั่นห่วงแต่กาม ถ้าบอกเลขอยู่ใสเพิ่นก็ไปหมองหัน หูสั้นซองลอง ผู้ลังคนหลงไปกราบหอดหนักไม่ก็กล้วยกระพองกัน ยามนอนนั่นเพิ่นก็ภาวนาให้สามตัวเด้อเพิ่นก็ว่า บาดว่าเลขออกมาละไกลกันวานฟ้าย่างก้มหน้าซ้ำงำ เลยเป็นหนี่หอดผู้ขายเส้นไว้กะซาซ้ายพี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ย
มาไปเล่นสาวสองควันเข้าไป เนี่ย เล่นสาวใช้ฝ่ายทางสองควันเด้อเขาเด้อมาไอ้มา ไอ้ที่เสียงเจ้าขึ้นซาเด้อไอ้มา เออผู้เอาเป็นเป็นนั่น เกิดมาบ่รอ ดำคือต่อที่ถูกไฟลน กินข้าวบายกับความจนชีวิตมืดมนมองมาบ่ยาง อยู่เงือนนางอ่างห้อยปวกยางผูกไก่สิพัง สาวใดน้อสิมานั่ง กินลมชมวิวกบาย เอ้ย มามาแล้วมาแนวมันไหวมาเอาในมันหวาน มาเอาคนขี้ขันมันไหวแต่ตื่นสวยเด้อบาทนี้เด้อ
เสียงไผน้อมาคือไอ้แหลมมันซิมสายแหลมบ่ามักได้แท้น้อบาด
ขอบคุณหลายๆเด้อ
เป็นบาวซามาบ่น้อผู้บ่าวข่อย
มาอยู่มาอยู่ ไอ้บอกน้ำพันเจ้า
ไฟราคาได้เรากันว่ามาเล่นสาวลูกพวง
มาแล้วพี่น้อง ผู้บ่าวมาเล่นสาวลงควงพี่น้อง
บ่
อาบเลยนะ
อ้ายเอ้ยแม่นจะลูกแต่กำเขตทินแดนใดใจประสงค์หยังน้อจึงด่วนมาทางพี่
ลาเอ้ย ไอ้บ่มีกล้วยจังเลยเที่ยวหาต่อ ไอ้บ่ท่านจังเลยมาหาน้อง สาวสองคนบ่เห็นหน้าไอ้บ่เป็นตาอยู่ด้วยเด่น
แม่นบ่อยแหลม เจ้าก็มาคือเว้าคือกันกับข่อยแท้ ไอ้แหลมเอ้ยคันบ่ได้เห็นหมาเดี๋ยวเห็นหมาอยากเอิ้นใส่ผลที่คืนฮอดไอ้แหลม เดี๋ยวเห็นผ้าพาดไว้อยากเอาไม้ต้อยดมผลที่อ้าย
เพิ่นลำมาสักกันเด้อหวานใจเย็นเย็นๆพุ่นไป
พ่อไม่เอ้ย อันว่าความเจ้าสู้มีอยู่แทบทุกคน บ่ว่ารวยหรือจนหญิงชายนั้นทำได้ แต่ว่าทำไปแล้วมันเป็นแนวดีบ่ มันเป็นแนวดีบ่ อยากสิขอฝากไว้ไฟใหม่บ่เหลือหยัง อันว่าความเจ้าชู้ไปสู่แห่งความทุกข์ ถึงสิมีความสุขทุกข์อยู่ในใจเจ้า ระวังเด้อสิเศร้า ระวังเด้อสิเศร้า มัวเมาของคนอื่นมัวเมาของคนอื่น หมดขึ้นท้องและจังแล้ว แนวเจ้าสู่ เหลือแต่ หำ พ่อแม่เอ้ย อันว่าความเจ้าสู้ไปสู่แห่งความทุกข์ ถึงสิมีความสุขทุกข์อยู่ในใจเจ้า ระวังเด้อสิเศร้า ระวังเด้อสิเศร้า มัวเมาของคนอื่น ถูกลูกปืนทับสิแล้ว แนวเจ้าสู้สิบ่ ยัง ฟังไว้เด้อพี่น้อง
เสียงผู้บ่าวบ้านใดน้อล่ำวันวันมานี่
เฒ่าแก่ทั้งหลาย ฟังไว้เด้อพี่น้องเฒ่าแก่ทั้งหลาย นี่คือเสียงบรรยาย ของอุดร ศรีใสคำ เด้อ
โอ้ผู้บ่าวแม่หมอนมาแล้วเด้อบาดนี้
โอ้ยมาพอดบังสงก้อนมาเป็นดาวซ่อนเถอะเนาะแม่ เบิ่งคักคักมีแต่ผู้งาม เป็นตาอดซ่อนคักหลายครับ อยากมาแวะเล่นอยากมาเป็นเขยบ้านสองก้อนสิได้บ่เนาะแม่เอ้ย
เป่าแคนเกี่ยวสาวลงพวงพี่น้อง
ได้เลยได้เลยค่ะ
พี่น้องเอ๋ยได้ยินเสียงพิณเสียงแคนกองดังไก่สะวอนวอนไล่ลมพัดพาสุดสะแนนกาเต็นก่อนคือเสียงอ่อนจากสวรรค์แท้หนอ คือทอดเดคือทอดข้าวแต่เฮายังหน่อยเนี่ยยังแดงแห้งยังหนุ่ม คิดขึ้นมามีแต่หัวยมยมบ่มีอุกอังเอาคือสิเฒ่าพอเป็นบัดถ้าเฒ่ามาแล้วเนี่ยเป็นเหี่ยวหนังกะยาน หูตาเสียพันบ่คือยังหน่อยแก้มกะโวกพ่อแก้มแขวกะวองพ่อแขวตาสิตุนแล้วเท่าไหลหินกินนี่หยังกะบ่ได้กินได้แต่แก่นคูนแท้หนอแม่ใหญ่จอยเอ้ย ท่านเจ้าขึ้นจีสร้างอย่าเฝ้าว่าตัวสูงเหลือเห็นฝูงหมูหมาไก่กาบ่มีงอท่านเจ้าขึ้นจีสร้างกังห่มเป็นพญาเจ้าจะลืมเจ้าหน้าลาดสะดอนนอนแปนเด้อท่านจะได้กินเขาวเจ้าจะลืมแหงคุณหมาขโมยบ่มาซ่อมลักขอบว่าหมามันเฝ้าไว้ท่านเจ้าไปยุคกรุงกวางอย่าลืมอีสานบ้านเก่าเฮาเด้ออย่าลืมหนองบวกน้ำบอนเคยสอนแซวป่าอย่าลืมหน้าผืนกวางที่เคยดำเก็บเกี่ยวอย่าลืมช่วยประตูไถหน้าให้ตั้งแต่หลังคือเบิ่งข้างตั้งแต่เฮาอยู่ปลายนาน้ำมันดาพ่อแม่เฮาข้าวจีมีเงินทองของใส่ให้แทนคุณพ่อแม่ค่าหนมนมและข้าวป้อนสอนให้เจ้าใหญ่มาสิบปีล้วนหวนมาคือเก่าขึ้นหอดซุ้มหมู่เจ้าจะโง่โค้งตาวมา
พี่น้องเอ้ยบ่าวผญาคือมาหลายคนแท้เนาะบัดผู้หญิงคือมีสองเนาะ
วันเด็กผู้หนึ่งสี่เลยสี่ขึ้น
สิปันกันถือบ่เนาะบาดนี้ บาดนี้สิเป็นโอกาสของเฮาละหมอนเอ้ยเฮาต้องเอาผู้ละสองละสามเลยบาดนี้
ครับ อัน
พี่น้องเอ้ยคันอยากสบายให้ให้เป็นแหละโอ้คันคันอยากสบายให้เป็นข่อยไม่ไหวหยังเนาะบาดนี้หมอน
โอ้
คันอยากทุกข์ให้เป็นนายคนคันอยากสารวนให้มีเมียหน่อยคันอยากเป็นผีกองกอยให้รักอยากรักกินเด้อไอ้แหลมเอ้ยไอ้เสียนเอ้ย
มักมองเดียวเลยมักตอนมีแม่หน่อย มันสิหน่อยบ่พูดอีกที
ถามข่าวไอ้แหลมอยู่เด้อบาด ไอ้แหลมเอ้ยแม่นจะมาแต่กำเจ็ดทินแดนใดใจประสงค์หยังน้อจึงด่วนมาทางพี่อ้าย
โอ้ยล่ะเอ้ยไอ้มีเงาอยู่กำเขตทินยโสธร ใจว่าน้ำสาวจังไงมาทางนี้ สาวผู้ดีบ้านนี้มีแฟนแล้วไปเพราะท่านคิดอยากได้ผัวซ่อนความนอนบ่นอนหลา
โอ้
แม่นหนทางที่ไกลย้อนหนทางเที่ยวแสนลำบาก แต่ว่าใจบักไอ้มาถึงน้องฮอดบอนนอนคนนี้เดียวนี่
ปาดโธไอ้แหลมเอ้ยว่ามันแหลมตั้งแต่หนาทางว่าจามันแหงมวนตัวนี้ สาวใดเด้สิได้เขาอยู่ซ่อนนอนห้องหอมหอซ้ำน้องนี่คือสิบ่ได้ซ่อนนอนหอมเฮียงหมอนเนาะพี่น้องสาวสมควรมันคนจนย่านบ่สมพระวันอ้ายได้แล้ว
โอ้ยล่ะเอ้ยไอ้ปรารถนาหอยน้ำห้อยสุบาทงานคุณแล้ว ปรารถนาอยากนั่งน้ำเจ้าโจมโพ่คนนี้เดียวนี้
แม่นบ่น้อยแหลม
อ้ายนี่เว้าจริงแท้สิบศาสตร์สิหมายปองบ่ได้ปองเมืองคนไอ้สิปองเมืองฟ้าบ่ได้เจ้าจันหลาเมื่อสอนทีบ่ยอมเลยเดี๋ยวนี้
โอ้ยไอ้แหลมเอ้ยน้องก็คือกันนั่นล่ะกับอ้ายไอ้แหลมเอ้ยคันบ่ได้อ้ายชาตินี้ตายไปสิบ่เกิดสิเสด็จขึ้นฟ้าไปค่อยถ่าอยู่สวรรค์พู้นตัว
ก็สิขึ้นสูงแต่นอกบาดผู้สาวคนนี้
ไอ้เจนเอ้ยเจ้าลืมระบอกวันหากินบ่
โอ้ยอย่าอยากกิน ตอนหากินก็มีอยู่ดอกน้องเอ้ยแต่ว่าปีนี้ปีพศสองพันห้าร้อยห้าโลกกาบ่คือเก่าแล้วอันพวกพญาไม่ใช่ผู้เต่าเต่าสิมาว่าว่าจังไหนเนาะหมู่เจ้าก็ได้วันว่าเรียนสิบเอ็ดว่านั่นหัวล้มไว้ก็เซ้ยหนาวเด้อพวกผู้สาวบนขาไล่พวกผู้ชายบนขาเกี้ยงได้ยินเสียงลำต้องไปซ้ำสาอยู่บนวันจะวนคนหมาจอกวันสังสู้กับปูหนุ่มในฟังเหนือได้ยินลำพัดต้องฟ้าฟ้าฤดูฝนผุงมงคลสิลงเลาะซองหาแต่ป่าของมาอ่อนซ่อนแสงจ้าเดือนดาราสวยสง่าเด้อเนาะออกพรรษาหอกระต้มล้มหอกอ้อมแต่ป่าบัดนี้แล้ววัดสิเป็นคำผ้าบอยพระสีมานอนมาอ่อนซ้อนแต่ท่ายกสไลงัวก็ไปเรียงได้ยินเสียงกองตุ่มวันแค้นสิบห้าคำทางหลวงตาศิลาไม่ออกคำเมียบ้านซองบ่เห็นสละเด้อฮันนี่กัน
โอ้ยแม่นเสียงไผน้อคือมาเว้าจ้อยๆอ้อยอินเข้าในหูแท้น้อฟังเบิ่งเสียงคือจังเคยได้ยินดูแม่นไอ้เสนบ่น้อจ้าไอ้เสนเอ้ยคันอ้ายย่านวัดเป็นกำพร้าบ่มีพระสิมานอนนางสิขอวันเว้าไอ้เสนเอ้ยมึงจักวางให้มาบวชสืบสร้างทางกรรมฝ่ายสงฆ์ให้มาลงอุโปทองนโมบ่มีเว้นให้มาบำเพ็ญสร้างภาวนาสุขเศร้าคำสาวพญานี่นะสิขันอาสาเป็นแม่ออกคำน้ำเจ้าทรงเขาเพ่นดอกไอ้เสนเลย
คือว่าจังสันนอกคือว่าไอ้บวชนั่นไอ้เบียดสักวันบ่ได้บ่หรือจังได๋กันลานั่งเอ้ยเว้ากันบ้างปวดเบิดแล้วเบิดโซแนวจนมาว่าสิต่อได้ว่าสิว่าเขามาเบ้าสู่ขอแล้ว
ไอ้เสนเจ้ากระเทาปานนี้เพิ่นยังอยากแจกหนังอยู่บ่หัวใจยังเพิ่นอยากสาวจำน้อยจำบ่ไอ้เสน
เดี๋ยวเจ้าจะสาวพญาเลยนะเลยเจ้าสาวฉันฝ่ายเลยนะเฮาเออเออเจ้าสาวฉันฝ่ายกันนะโอ้ยเจ้าผู้เชื่อเพิ่มเศร้าหาขันทีเนื้อทีไอ้อยากฟัดขางพุ่นไอ้อยากฟัดขางที่คือที่ได้ขางละผืนพุ่นเนาะ
ไอ้แหลมเอ้ยน้องเป็นพื้นเศร้าหาขันดีเนี่ยพี่บ่คือพี่ว่าดอกน้องเป็นพื้นสิบสองซาซาย่านบ่สมผาตำไหมไอ้แหลมนั่นแล้ว
โอ้ยพี่น้องเอ้ย เจ้าผู้บุกบุกพาแก้วสุดทนท่าบ่หอยทิ้ง เก้าแม่น้ำสิบแม่น้ำหอมอู่หอบผีชาย ที่จึงบุกดงดันประสงค์ดันมาใส ใจประสงค์จากโหนางลาผู้จังใดสันได้อายว่า ความรักเพียงทั้งสองแสงจำต่ำช่วงท่าอยู่ ความรักคือจะน้ำอำตอนมันทนไว้แม่นบ่ไหว มันหันสุมอกห้อนปานห้อยเปิดกระหอก ขันบ่ไขปากต้านอกสิเปเปื่อยทลายน้องเอ้ย
อาจารย์เอ้ย ไขกับไขมาถอนทางนางสิตั้งทาไขให้ตรงต่อทางทางน้องสิตรงเอาย่านแต่ทางไฟเจ้านั่นแล้วมาตีแถลงเว้าเอาเน่ามาปลูกว่ามันเสียลูกอ้อยกินได้กับบ่หวานดอก
ไผบ่มีครูสอนเทียมบอนเทียมสองนั่งเอ้ย คือจังของคนตกขาดหนังในห้อย บ่มีดีหยังแล้วหมดราศีตีบ่มวน หนังบ่นวลบ่แก้มหนังแห้งบ่ซอยดึง พอมีขาดที่พึ่งหมดที่ปรึกษา ไผสิหาปูปลาอาหารมาเลี้ยง บ่มีผัวเทียมข้างสิทางพ้นมนฟ้า นางสิอยู่ล่าล่าพ้องขาบักฮาไดสันได้อายว่า
แหลมเอ้ยเพิ่นว่าหญิงได้มีผัวซ้อนเทียมสองมันลำบากยากกำเลี้ยงลูกเต้าหาเข้าสู่กินจะต้องวิ่นเวียนหนาหาแพร่ผานงมาบำรุงลูกเต้าของเฒ่าแก่ตายผัวหรือเมียเป็นแหงหายยากกำเกิงถึงกันเปรียบดังเที่ยเถาวันผูกข้อแขนไว้เกิดนักใจแนวนี้มีผัวกลัวแต่บอนถึงย่ำนอนพันแหงหายกวนคนอยู่บ่เศร้านั่นแล้วอาจารย์
ยิ่งบ่มีผัวซ้อนสิคือต่อกลางแกนได้หล่ะ ยิ่งบ่มีผัวซ้อนสิคือต่อกลางแกน ฝูงมนกแน่งคอยท่าแต่สิง้อย ง้อยอยู่แล้วที่ใส่กระบินหนี ยิ่งบ่มีผัวส้มกระดังเดียวกันนี้ บ่มีดีหยังแล้วแนวยิ่งอยู่เปล่าๆบ่มีลูกและเต้าแทนเสื้อสืบแนว ไผบ่มีลูกเต้าสืบนอแทนสกุล ก็เพราะบุญเขาหลายจึงได้มีผัวซ้อน ยิ่งบ่มีผัวซ้อนสิหาไผไว้เพิงเนาะล่ะเอ้ย ความทุกข์มันมีเงินตื้อผู้ใดนั่นสิซอยแห้ง มีแต่ผัวแพงนี่เก็บมาสิได้เพิง แลนหายาและหวานมาตุ่มตุงถนอม ให้นางตั้งใจมันเอาฉันไปเป็นผู้เอาพี่อุดมไปอยู่ซ่อนย่ามหอนได้เพิงเย็นได้ละล่ะ
อาจารย์เอ๋ยเพิ่นว่าแนวจะเป็นคนเฒ่าหนังงานเด่นอ่อนท่านได้เข้าอยู่ซ่อนอาศัยได้บ่อนใดทำงานหยังก็บ่ได้เฒ่าแก่ชราการขอแต่ท่านเขากินเพิงเย็นบ่มีได้ ทำแนวใดก็บ่ได้หลดนอนตายอยู่ซื่อๆเฒ่าแก่วันแก่มือชาวบ้านว่าบ่ดีทางหัวเพิ่นอยากได้เมียสำน้อยไปเทียมท่อนแนบ ว่าจิเห็นตัวแก่เฒ่าข้างบำดังลิงเนาะอาจารย์
โอ้คือคักแต่นอกบ้านเลยเพิ่นเลย เท่าจริงๆหายากเมืองคนเลยล่ะ อ้ายนี่เกิดมาโดนแต่ผูแต่ผู้ พี่นี่เป็นคนหูสู้ปีสู้ปี พี่นี่เป็นคนดี ได้เฮ็ดสมภารการสร้างจึงได้ข้างในโลกมานาน ด้วยบุญญาสมภารจึงบ่ได้ตายง่าย เจ้าอย่าเพิ่งเปิดนายที่กากเต็มตัว เอาพี่ไปเป็นผัวหูไสยศาสตร์ ยามแห่งฝนสิตกมันสิเกิดประหลาดขั้นเนื้อขั้นกาย แม่นเจ้าสิเอานายกับบ่ปานพี่แก ให้ล่องเอาเบิ่งแน่เจ้าแม่คนสวยเท่าจังที่ละเฮ็ดงานขึงขัง แม่นสิเฮ็ดอีหยังกับกลางคืนกลางค่ำนั่นละพันแหงนำบ่มีคนปานโปรดให้แม่ตาหวานสงสารอ้ายแน่ ให้ล่องเอาเบิ่งแน่เจ้าแม่คนสวย เจ้าพันจีได้รวยมีเงินหลายล้านได้ละ
โอ้ยอ้ายเอ้ยตั้งแต่ยังหนุ่มหน่อยไปตายอยู่ทางใดเนาะสร้างบ่กายมาผายสาวนั่งเห็นแหน่บัดว่าเฒ่าแก่แล้วว่ามีแขวยำเขาสิมาเว้าก็บ่คือแล้ว
โอ้ยล่ะเอ้ย อันว่าแนวน้ำเสือหิติงายศตัง อาศัยผัวซอยคำสู้ขึ้นกระจึงใส ไผบ่ได้แนบซ้อนผัวมินเป็นสหาย คือจังตาลปลายสุดยอดบ่มีมันเลยดวน แนวเป็นสวนบ่มีหมากแข่งหัวคาทิ้งไทย หมอนบ่มีผ้าใบไผสิเซยส้มยอง คือเฮามีเฮือนห้องเคหังบ้านอยู่ อาศัยตู้ผู้ตั้งหมอนเอหมูเตียง จึงจะเฮี้ยงไปนาสวยงามอยากการแต่ง บ่แม่นฉันแกงเว้าเพื่อดินเจ้าหิฮิตฮี การมีผัวมันดีสิซอยงานการสร้างขอให้นั่งข้างลามาเอากับพี เอาขันเป็นสามีน้องที่สุขสืบสร้างสวรรค์ฟ้ากระบอปานได้ลา
โอ้ยจะแม่นเว้าดีคักเนาะอ้ายเอ้ยไผสิเลี้ยงเห็นใส่ทางใหญ่นกขี้ทีเนาะปากมันห้องปิดปีปิดปีตามันจริงใส่กระปูหุ่นตัวอาจารย์เอ้ยข่อยอยากพาหัวอกข่อยอยากจกเอาใส่ตับใส่เจ้าออกเบิ่งเด้มันสิเป็นคือคำปากเว้าของเจ้าแน่บ่เนาะอาจารย์เอ้ย
โอ้โหผู้สาววัน
ลานั่งเอ้ย ยากก็บ้านห่างบ้านบ้านมันห่างอยู่ไกลกัน ขั้นสิไปทางย้อนนั่งดนแต่มันล่า ขั้นสิมาทางมาท่าดินขาดทอยากก็มุ่งห้องหอยตัวไอ้ใจสำคัญ ขั้นสิเขียนสารไปบัดแฮมปีที่มาซื้อนั่งเอ้ย ขั้นใจเขาถือย่านพวกเขาเปิดพ่อหัวคออ่านเบิ่งซ่อง นี่จะไม่น้องทำให้พี่ต้นทุกข์ บัดความสุขเหนือเมื่อนอนแตงแต่ก่อนผญาไว้ ขั้นมันไปทางคำสองคนคำสิบ่ได้เห็นให้อายสิเลิกไปเห็นจึงว่าย่องใส่กันแท้สาว
ไอ้เสนกันเด้อบาน ไอ้เสนเอ้ยเจ้าผู้เจ้าอย่าเหี่ยมีเมียเราไป ตาน้องบ่ได้ใส่แว่นแก้วมองแล้วก็บ่เห็นเด้ออ้าย
ลาเอ้ย ไอ้นี่เปรียบเหมือนปลาเข็งของน้องหน้าน้ำเกินขาด ฝนก็ทรงผลให้กลางแรงแดดที่เผา คิดตัวดอกคัดเข้าบานโยกลางดง คิดตัวเขี้ยวไปสมพเรานี่เครื่องเขี้ยวจะบ่ลา
คนงามเอ้ย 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 จน คำว่าจนบ่มีคนหักคำว่าอกหักบ่มีไผอยากได้อยากฝากหัวใจไว้กับคนงามเจ้าได้บ่น้อคนงามเอ้ยคนงาม
ได้เลยค่ะได้เลยได้เลย ไอ้ทุยเอ้ย ไอ้ทุยเอ้ย น้องนี่นะมาละจวนตัวเดหักเพิ่นบ่หันจ่าคิดขึ้นมาย่ามใดว่ามันใจสิเพมั่งไอ้ทุยเอ้ยมือเป็นถ้ำไผสิกำดามเกี่ยวเขาล้มเกี่ยวไผสิก้มเกี่ยวเฮียงละอาย
โอ้ยลาเอ้ย เจ้าผู้มรดกแก้วดวงใสแสนขา พี่ขอถามข้าน้องนางลาอยู่ที่ใด ใจประสงค์ของแท้เดินเดียวดังห่อ พี่อยากหูนางลาจังไข อันตะแนวผู้ยิ่งมีตัวไว้เว้าคองได้หลา ป้าขึ้นแล้วตัวได้สู้ความว่าท่านเป็นว่า
โอ้ยอ้ายเอ้ยน้องกันตีตั้งสัจจังมันเพียงตัวใจบ่ได้เพียงเดียวล่องหลอดผู้ใดปากจังใดใจก็จังสั่นเด้ออ้าย
โอ้ยพ่ออยากสักกะย่องขึ้นหนตั้งกี่วันเด้ท่านบ่มักกับบ่มาขามาสลักจักตัวละลา
แม่นบ่ล่ะอ้าย อาจารย์เอ้ยน้องนี่คิดฮอดอ้าย อัน ฝนตกก็ยังมีมุ้งเอียนนอนกลางคืนก็ยังมีมุ้งอุ่นบัดน้องคิดฮอดอ้ายบ่มีมุ้งอุ่นเป็นแล้ว
โอ้ยน้องเอ้ย อ้ายมักลูกน้องพ่ออยากสีกินดิบเบิ่งเด้ ขั้นแม่แนวกินกับเขาวบ่เหลือยังหอดมืออื่น คันไม่ตื่นมือเช้าสิกินเจ้าก่อนง่ายสัญญาอ้ายวาง
โอ้แม่นบ่น้ออาจารย์เอ้ยบ่อนสิมาตัวข่อยกินแกงบอนให้คันปากซื่อๆบ่บ่อนสิมาฝากแต่ลมปากไว้ใจเจ้าน่ะบ่นำบ่น้อ
อันอันจะลมผู้ยิ่งนี่ผัวไว้รอบคองหากปากคุณผัวพร้อมเสียงเอาเดือน อ้ายยันแต่ตกกระเทินบ่ได้กำข้อแผ่บ่หวังว่างให้หางมันฟาดได้ล่ะ มีตั้งแต่ที่เน้นข้อแผ่เขาใส่ตม ตกกระเทินบ่ได้กำข้อขี่บ่หวังว่างให้หมาจอย มีตั้งแต่ที่เน้นข้อขี่เขาใส่หมากันแล้วอ้ายว่า
อาจารย์เอ้ยพวกน้องบ่ได้ตีแถลงเล่นบ่ตัวเป็นปากหมอดอกบ่ได้เว้าหลอกล่อเศร้าถอนเจ้าจะฝัน
มันจะเป็นจังหวะสีชมพูยังว่าบ่น้อง สิบ่ช่วยอ้ายกินบักว่าพ่อลอยขี้ดำบ่
แหลมแหลมจะแม่นว่าของสี่เนาะแหลม แหลมเอ้ย น้องมักจริงแท้จิบศาสตร์สิหมายปองบ่ได้ปองเมืองคนน้องสิปองเมืองฟ้าบ่ได้แก้วแก่นหลานั่งน้องก็บ่ยอมแล้วอ้ายเอ้ย
สร้างมาตัวเหี่ยวให้ไส้ค่อยตกบวกน้องเอ้ย น้องให้ยอดน้ำให้ไส้ใบเสด็จตาย พี่ยังเคยเห็นแล้วแนวยิ่งยิ้มแย้ม งูจงอ่างโตให้ให้บอกปานเลี้ยงผู้ยิ่งได้หล่ะ
ชาวบ้านจะแม่นเว้าเป็นคักเนาะก็ย้อนได้เมียหลายดอกเนาะไผก็ได้ บัดผู้สาวละเว้าบ่เป็นอันว่าไอ้เสียนว่าซั่นก็นั่งเฮ็ดอุ้งกุ้งลงพุงอ่างลางอยู่ <laughs> เดี๋ยวเบิ่งคือสิเป็นบ่ห่างเมียป๋าย้อนหาตื่นอยู่ข่อยว่า
ไอ้ย่านจะทรัพย์สินต่างของนั่งร้อนรอ สินจะหลอกยกเงื่อนสอนดันดังใจ ย่านจะตกหลุมบ่อหลงคนกลางป่า น้องสิรอให้สร้างสาข้างแก่ดนย่านจะจนอายให้ทำคนล่วงหลอก งอดมือคืนที่กลับคืนเมืองขึ้นแล้วละอ้ายว่านะ
จานเอ้ยพัดจะเจอกับเจ้าเอาความเว้าเก่ามาจามีแต่ผ้าที่หักเป็นแม่นไดเสียวแท้เห็นแต่แว่แว่เว้าบ่เห็นเอาจักเทียข่อยละเบียเจ้าแล้วสิเศร้าไว้ก่อนเด้ออาจารย์เอ้ย
บัดจะตั้งจริงใจจะต่อได้หรอ ที่ให้จดจอน้องนางลาผู้เดียว จึงได้เที่ยวทางดันขีไปวันดันหอด เอา ไปยอดดอแดสิมาเว้าสู่ฟังได้อายนะ
แม่นบ่น้ มันสิมาตัวให้ใจลงความสิมากลางเดินซื่อๆบ่น้อย่านไปเด้ย่านว่าท่านได้เอิ้นว่าพาบักพ่อบักน้อยละไปจ่อยบ่มาน่ะแล้ว พ่อละเด้อจ้า
พ่อเราบ่บานบ่บ่ไล่จังไงวะเฮา